ไปดูอีกเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ชมครับเรื่องของนักธุรกิจชาวเมียนมานะฮะไปถูกฆาตกรรมเสียชีวิตอยู่แล้วก็ปรากฏว่าตำรวจเองเนี่ยเขาเร่งตามตัว2ต่างชาติผิวสีนะครับซึ่งเหมือนกับว่าเป็นเขาเรียกเป็นแก๊งเงินดำใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าน่าจะเป็นคนที่ฆาตกรรมชายชาวเมียนมาเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับเอาลองไปดูหน่อยฮะ เนี่ยคุณผู้ชมครับประมาณสัก 01:00 น.นะฮะของเมื่อคืนที่ผ่านมาครับที่ห้องพักชั้น 23 ของแมนชั่นแห่งหนึ่งนะครับในซอยสุขุมวิท 4 คลองเตย ตำรวจสน.ลุมพินีนะครับก็รับแจ้งเหตุนะครับว่าไปพบศพของนายคยอเซยานะครับอายุเนี่ย53 ปีนะครับเป็นชาวเมียนมาถูกทำร้ายเสียชีวิตในห้องพักสภาพของศพคุณผู้ชมครับมีบาดแผลที่ปากใบหูแล้วก็มีเลือดไหลออกจากศีรษะเนี่ยจำนวนมากนะครับ ภายในห้องเนี่ยมีร่องรอยการรื้อค้นข้าวของกระจัดกระจาย ลูกบิดประตูนะครับซึ่งอยู่ด้านในเนี่ยถูกทุบจนกระทั่งหลุดออกมา ตัวใส่คีย์การ์ดหน้าห้องถูกรื้อออกนะครับแล้วเอาถ่านออกไป เนี่ยนะครับคือที่เอาออกไปเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าเขาป้องกันการเปิดประตู ว่าอย่างนั้นนะฮะนอกจากนี้นะครับยังไปพบตู้เซฟครับขนาด 50 คูณ 50 เซนติเมตรที่มีสภาพใหม่เอี่ยมอีก1ตู้มีกระเป๋าเดินทาง2ใบ ตำรวจก็ยึดเอาไว้ตรวจสอบแล้วฮะ เรื่องนี้นะครับนางเทเทวินนะครับอายุ58ปีครับเป็นแม่บุญธรรมของผู้ตายเนี่ยบอกว่าลูกชายทำธุรกิจรับแลกเงินตราต่างประเทศในประเทศไทยได้ประมาณสัก4เดือนแล้ว แล้วไปรู้จักกับทางด้านของนายวิลเลียมแล้วก็นายจอห์นซึ่งเป็นคน ผิวสีนะฮะเป็นชาวสกอตแลนด์ ก่อนเกิดเหตุลูกชายเนี่ยไปซื้อตู้เซฟมาเอามาใส่เงินประมาณสัก5ล้านบาทครับ และช่วงบ่ายนะฮะก็เดินทางไปหานายวิลเลียมแล้วก็นายจอห์นที่โรงแรมแชงกรีล่าไปเจรจาธุรกิจกันครับแต่ว่าการเจรจานั้นไม่ลงตัวนะฮะจากนั้นครับราว 2 ทุ่มครึ่งครับวิลเลียมกับจอห์นเนี่ยมาหาลูกชายที่แมนชั่นมาเจรจาอีกครั้งหนึ่งแล้วมีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรงเกิดการชกต่อยกันขึ้นพอเธอเข้าไปห้ามครับปรากฏว่าตัวแม่เองเนี่ยถูกต่อยที่ใบหน้าจนกระทั่งแม่สลบไปพอแม่รู้สึกตัวตื่นมาอีกทีเห็นว่าลูกชายเนี่ยตายแล้วนะฮะ แล้วเงินสด5ล้านบาทเนี่ยมันหายไปด้วย ส่วนสาเหตุการทะเลาะวิวาทในครั้งนี้ครับเชื่อว่ามาจากเรื่องที่กลุ่มของผู้ก่อเหตุกับผู้ตายเนี่ยได้มีการพูดคุยตกลงซื้อขายเงินดำกัน โดยลูกชายเนี่ยสั่งซื้อเหมือนกับเป็นผงละลายสีเงินดำและก็ตู้เซฟเพื่อใช้ในกรรมวิธีดังกล่าวแต่คาดว่าลูกชายเนี่ยอาจจะเอะใจว่าอาจจะถูกหลอกจึงขอคืนแต่กลุ่มคนร้ายเนี่ยไม่ยอมนะฮะแล้วลงมือฆาตกรรม เช้าวันนี้ผู้ชมครับทางพนักงานสอบสวนสน.ลุมพินีนะครับลงพื้นที่ไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อยืนยันตัวคนร้ายทั้งสองคนนะครับก่อนจะมีการรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับในช่วงบ่ายของวันนี้ ทางด้านของผู้บังคับการตำรวจนครบาล 5ก็จะมีการเรียกประชุมชุดสืบสวนทั้งหมดนะครับเพื่อเร่งคลี่คลายคดีนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ล่าสุดเห็นบอกว่ามีการประกาศนะฮะแล้วก็ประสานด่านตรวจคนเข้าเมืองทั่วประเทศนะครับรวมถึงสนามบินว่าต้องมีการสกัดนะฮะไม่ให้ผู้ต้องหาหลบหนีออกนอกประเทศได้ครับ
เขาบอกว่าแก๊งหลอกเงินดำก็คือแก๊งหลอกขายธนบัตรปลอมจะเป็นกลุ่มมิจฉาชีพที่อยู่ในไทยแล้วอยู่มานานด้วย 30-40 ปีก็จะมีเป็นกลุ่มต่างชาติผิวสีอาศัยอยู่ย่านนานาสุขุมวิทอ่อนนุชวิธีการคือจะหลอกตีสนิทกับเหยื่อทั้งคนไทยและต่างชาติแล้วชวนให้ลงทุนทำธุรกิจแล้วก็ชวนไปคุยในโรงแรมหรูระดับ5ดาวหลอกให้เหยื่อตายใจว่าเป็นคนมีฐานะหลังจากนั้นจะโชว์เปลี่ยนกระดาษธรรมดาให้เป็นแบงก์ดอลลาร์วิธีการก็คือเอากระดาษสีขาวที่มีขนาดเท่ากับแบงก์ดอลลาร์ทาด้วยน้ำยาสีดำหลังจากนั้นนำผงสีขาวมาทาทับกระดาษสีดำแล้วก็นำธนบัตรดอลลาร์จริงมาวางซ้อนทับมันเหมือนกับการก๊อปปี้อะค่ะแล้วจังหวะนี้เองที่คนร้ายก็จะเอาธนบัตรดอลลาร์จริงที่ทาสีดำเอาไว้ล่วงหน้ามาซ้อนทับไปแล้วก็เก็บใส่กล่องปิดผนึกทิ้งไว้แบบนี้สักพักหนึ่งอะค่ะอ้างบอกว่าเพื่อให้สารเคมีทำปฏิกิริยากับกระดาษหลังจากนั้นจะเอามาล้างพอสีดำหลุดก็จะเห็นว่ากระดาษสีขาวที่ทาสีดำไว้กลายเป็นธนบัตรดอลลาร์จริงจะทำให้เหยื่อหลงเชื่อค่ะแล้วก็ยอมซื้อน้ำยาทำเงินดำส่วนใหญ่จะขายในราคาหลายล้านบาทที่ผ่านมามีทั้งคนไทยชาวต่างชาติตกเป็นเหยื่อจำนวนมากมีข่าวด้วยว่าตำรวจติดตามจับกลุ่ม กลุ่มต่างชาติผิวสีที่เป็นแก๊งมิจฉาชีพแบบนี้จับได้เรื่อยๆเลยค่ะ นี่คือวิธีการ ของแก๊งหลอกเงินดำ
โอ้ นี่ฮะนี่ฮะคุณผู้ชม
ได้ล้างแล้วโดยอุปโลกว่ามันเคลือบสีดำและต้องย้างด้วย
คือเอาดอลลาร์จริงมาวางซ้อนทับนะ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับทำการคล้ายๆกับก๊อปปี้ใช่ไหมพี่หมวย
ค่ะมีการทาน้ำยา ลงไปก่อน
เราเอามาทับซ้อนกันไป
ค่ะ
แล้วก็เก็บใส่กล่องปิดผนึกทิ้งไว้แบบนี้ไงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาไปล้างน้ำพอสีดำหลุดจะเห็นว่าสีขาวที่ทาสีดำไว้มันกลายเป็นธนบัตรดอลลาร์
ค่ะ
ก็เป็นเงินปลอมนั่นแหละ
ก็เป็นเงินปลอม
เป็นเงินปลอมนั่นแหละ
แล้วก็หลอกขายพวกน้ำยาค่ะ
อ้าว
น้ำยาทำเงินดำ
เพราะมันจะคล้ายๆกันเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
ขยายได้หนึ่งครั้งก็เกือบ2 ปี
เพราะว่าทางแม่ก็บอกว่าทางผู้ตายไปสั่งซื้อผงละลายเงินดำแบบนี้ค่ะ
เนี่ย ใบหนึ่งเนี่ย ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ 3,500 3,600 นะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้เรทเงินไทยดอลลาร์เท่าไหร่นะ
ก็น่าจะประมาณ30กว่า
34 35 35 บาทได้มั้ง ประมาณนั้นนะ
ค่ะ
ใบ100 ดอลก็ 3,000 กว่าบาท
3,500
3,500 ประมาณนั้น เนี่ยคุณผู้ชมลองดูดิ โอ้โหร้ายกาจจริง